อ่ะพี่เมา
เอ๊ะฆ่าใคร
โอเคครับทั้งสองครอบครัวอ่าทางฝั่ง อาร์ โอ มาขอยอมแพ้นะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ฝั่ง Just Wanna Be อ่าคนไหนรับเงินเดิมพันครับ
ผมครับ
ครับผม โอเคครับโอเค หนึ่งล้านนะครับ แล้วก็อ่า ปูนนะครับ
เดี๋ยวผมไปเอามันเองครับ
ฝั่งอาร์
ปูน
โอ โอเค จะมีการแจ้งใบกันไหมครับ
ไม่แจ้งดีกว่าครับ
แจ้งครับ
อ่าไม่ก็ได้ครับ
ถ้าหลังจากนี้จะไม่มีการแจ้งใบแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
โอเค เอ่อทางฝั่ง อาร์ โอ ครับ
ครับผม
รบกวนเบิกเงินค่าปรับของทางสภาเจ็ดแสนด้วยครับ
เจ็ดแสน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ วานเอาโทรศัพท์ให้หน่อยวานเอาโทรศัพท์ให้หน่อย
อะไรนะ
สักครู่นะครับสภา
ครับผม
วานวานมีกี่บาทนะ
ทางฝั่งครอบครัว อาร์ โออยู่กันครบไหมครับตอนนี้
วานมีสาม ใช่ไหม
อยู่ไม่ครบครับ มีแค่นี้
วานเอามาให้นี่สามแสนก่อน
อ่ะ
วานวานกดวานวานเอากดตังค์ให้นี่ก่อน
ได้ได้โอเคไป
รอรอรอตังค์ ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่วาน ตู้ไม้
ถ้าเอาจริงๆ แม่งโคตรหลายใบเลยอะ
ตู้นี้เนี่ยตู้เนี่ย พี่พี่โดมพอมีเงินให้หนูยืมสักสองแสนไหม
ไว้ครั้งหลักไม่มาเหรอ พอเปล่า
โอเคครับ แล้วก็ฝั่ง อาร์ โอ ครับสภาขอแก้นิดนึงนะเรื่องการนับนับไฟท์ที่ S wanna be อ่าอุ้มศพเพื่อนออกจากวงไฟท์ไปที่สภาปรึกษากับนายกบอกว่าจะนับไอ้นับให้เป็นหนึ่งศพนะครับอันนี้หลังจากนี้ถ้ามี story หน้าคือไม่นับแล้วนะครับเพราะว่าสภาปรึกษากันเองแล้วมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลมันเป็นวิธีการเล่นของเขานะครับครับผม
อ๋อ
Just wanna be
เปล่าครับเปล่าเปล่า
เล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังได้บ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง
พี่เราเล่าเลยนะพี่
ทำไมโค้ชทำไมฝั่งหนึ่งบอกล้มห้าฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งบอกล้มสี่
ก็ ก็จริงๆอะมันตีปกตินะครับถูกไหมแล้วทีนี้มันเป็นวิธีเล่นผมอะว่าพวกผมก็สู้ไม่ได้ครับตอนนั้นอะพลาดกันไปเยอะก็ไปชุบเพื่อนออกก็สู้ไม่ได้ครับตอนนั้นอะพลาดกันไปเยอะเอ่อพวกผมก็สู้ไม่ได้ครับตอนนั้นอะพลาดกันไปเยอะผมก็สู้ไม่ได้ครับตอนนั้นอะพลาดกันไปเยอะสู้ไม่ได้ครับตอนนั้นอะพลาดกันไปเยอะสู้ไม่ได้ครับตอนนั้นอะสู้ไม่ได้ครับตอนนั้นอะ